วันนี้จะพามาทอดแคบหมูจ้ะ พอเราตากหนังหมูที่เราต้มแล้ว เอาไปตากให้มันแห้งจนว่า เหมือนแข็งแข็งเต็มที่แล้ว เราก็เอามา เอามาทดลองทอดจ้ะ ขั้นแรกเราจะต้องใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ทอดพอ ไม่ให้มันพองมากจ้ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปจนรู้ท่วมหนังหมูของเราแบบนี้จ้ะ แล้วก็เปิดไฟปานกลางได้เลย หลังจากที่เราเปิดไฟเปิดแก๊สให้ความร้อนขึ้นมา หนังหมูเขาก็จะเริ่ม จากที่มันแข็งๆอยู่ก็จะเริ่มนิ่มๆจ้ะ จากนั้นเราก็จะต้อง คอยคนไปเรื่อยๆ ไม่ให้เขาติดกันจ้ะ หลังจากน้ำมันเขาร้อนมาช่วงระยะหนึ่งแล้วก็ จะได้มันก็จะได้เริ่มหนังหมูก็จะเริ่มพองนิดๆ จากนั้นเราก็ รีเป็นไฟต่ำเอาไว้จ้ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันใหม่จ้ะ พอมาถึงขั้นหนังหมูเขาเริ่มพองตัวก็จะได้ยินเสียงมันแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแบบนี้จ้ะ จากนั้นเราจากไฟต่ำตอนนี้ให้ปิดไฟได้เลยจ้ะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งพอน้ำมันร้อน ความร้อนของน้ำมันลดลง แล้วเราก็ปล่อยเอาไว้ข้างคืนหนึ่งคืนแช่ไว้ในน้ำมัน หนึ่งคืนจ้ะ แล้ว ตอนมาตอนเช้าแล้ว พวกนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกวันหนึ่งว่า เราจะทอดยังไงให้เขาพองแบบอร่อยอร่อยจ้ะ แต่ ขั้นตอนนี้คือการ รีดน้ำมันเอ่อรีดความชื้นออกจากหนังหมู เราก็จะ ทอดแค่ ให้เขาเริ่มพองตัวนิดๆ แล้วก็ แช่ไว้น้ำมัน เย็นปล่อยไว้ในให้แช่ไว้น้ำมันที่แบบเย็นๆข้ามคืนหรือหนึ่งวันก็ได้จ้ะ เดี๋ยวอีกวันหนึ่ง ค่อยมาทอดต่อจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อกันนะ หลังจากเราปิดไฟลงไปแล้ว เราก็ แช่เขาไว้ในน้ำมันแบบนี้แหละจ้ะ ก็ขั้นแรกก็แค่ให้มันเริ่มพองๆนิดนึง จะเห็นว่า ชิ้นแต่ละชิ้นเขาจะเริ่มพองขึ้นมาอย่างละนิด ชิ้นละนิดละหน่อยแบบนี้จ้ะ คือถ้าเผื่อเราจะทอดตอนนี้เลยมันจะไม่พองเต็มที่ มันจะแบบแข็งๆด้านๆจ้ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแช่เข้าไว้ในน้ำมันแบบนี้จ้ะครึ่งวันเออหนึ่งคืนหรือว่าหนึ่งวันก็ได้จ้ะเราค่อยมาทอดทีหลัง ถ้าแบบนั้นมันจะเพาะแบบว่า ถ้าแบบนั้นคือพองแบบสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะทำต่อให้ดูนะ แต่ว่าวันนี้พักไว้ก่อนหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ